สวัสดีค่ะ มาฟังนิยายเรื่องนิติเวชหญิงแห่งต้าถังกันนะคะ เป็นเรื่องราวของคุณหมอนิติเวชหญิงสาวในยุคปัจจุบัน แล้วหลงยุคเข้าไปอยู่ในยุคของต้าถัง เธอจะเอาตัวรอดอย่างไร และเธอจะต้องพบเจอกับเรื่องราวอะไรบ้าง ไปฟังกันนะคะ ขอความกรุณาคุณผู้ฟังทุกท่าน กดไลค์กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามตอนต่อๆไปนะคะ ตอนที่ 17 คุณชายฉินสี่ เยียนเหนียงเอ่ยตอบ คุณชายหานเป็นบุตรที่เกิดจากภรรยาหลวงของนายอำเภอจิ้นหลิง เพิ่งเข้าเรียนในสำนักศึกษาประจำเมืองเมื่อปีก่อน ทั้งคุณชายหาน คุณชายฉินสี่ และคุณชายจาง เป็นแขกประจำของหอไฉชิ่ว จู่ๆหวันวี่ก็ฉุกคิดจึงรีบถาม คุณชายฉินสี่ใช่บุตรที่เกิดจากภรรยาหลวงของฉินซ่างจั่วหรือไม่ ซ่างจั่วคือตำแหน่งของผู้ช่วยขุนนางซื่อสื่อเมืองซูโจว แม้ไม่มีหน้าที่เป็นกิจจลักษณะ แต่มีตำแหน่งสูงถึงขั้นสี่ล่าง ส่วนนายอำเภอมีตำแหน่งเพียงขั้น8ไม่ว่าตำแหน่งหรือฐานะก็สูงกว่าหลายขั้น ดังที่ว่าไว้ ตำแหน่งสูงกว่าย่อมข่มไม่เห็นหัว แม้คุณชายฉินสี่จะทำร้ายคุณชายหานตาย แต่จะถูกตัดสินลงโทษหรือไม่นั้นยังไม่แน่ชัด ใช่ เหยียนเหนียงนวดขมับอย่างอ่อนล้า ขณะตอบคำถามของรันเหยียนต่อ คุณชายหานไม่มีภรรยา ได้ยินมาว่ามีเพียงสาวใช้ใกล้ชิดอยู่2 คน คนหนึ่งกำลังตั้งครรภ์8 เดือนใกล้คลอด ส่วนอีกคนไม่ได้ยินข่าวว่ามีท้อง รันเหยียนครุ่นคิด ท้อง8 เดือนใกล้คลอด ความเป็นไปได้ที่จะติดโรคก็น้อยลง หวังว่าคุณชายหานคงสร้างกุศลให้ตนบ้าง จะได้เหลือเลือดเนื้อเชื้อไขที่แข็งแรงไว้ สวรรค์ยุติธรรมเสมอ แม้คนจะตายไปแล้ว แต่ก็ยังเหลือทายาทไว้ หวั่นวี่ถอนใจ ดวงตาหยาดเยิ้มของหงซิ่งเหลือกขึ้น น้ำตายังคงคลอเบ้าขณะยิ้มหยัน เจ้าพูดได้ดีนัก ตระกูลหานไม่ได้มีทายาทคนนี้เพียงผู้เดียว ทว่าคุณชายฉินสี่กลับไม่มีโชควาสนาเช่นนี้ เมื่อไม่นานมานี้กำลังจะไปมอบสินสอดบุตรีภรรยาหลวงสกุลรัน แต่น่าเสียดายมาเกิดเรื่องนี้เข้าซะก่อน สกุลรันต้องขอถอนมั่นแน่ หงซิ่งคงตระหนักว่าตนเองมีโรครุมเร้า ฉะนั้นวาจาจึงแฝงความเวทนาระคนเยาะเย้ยตนเอง ความไม่ทุกข์ไม่ร้อนเช่นนี้ยิ่งทำให้ผู้ฟังสิ้นหวัง หวั่นวี่และรันเหยียนกลับร้อนใจ หวั่นวี่รีบถามว่า สกุลรัน ใช่สกุลรันทางตะวันออกของเมืองซูโจวหรือไม่ เป็นบุตรีภรรยาหลวงคนใดหรือ หงซิ่งพลันถามกลับ ในเมืองซูโจวมีสกุลรันอยู่กี่เรือนกัน บุตรีภรรยาหลวงสกุลรันก็มีอยู่เพียงคนเดียว จะใครซะอีกล่ะ เหยียนเหนียงชะงักครู่หนึ่ง ชำเลืองมองหรันเหยียนพลางครุ่นคิด จากนั้นจึงเปลี่ยนหัวข้อสนทนา ท่านหมอเทวดาไม่ทราบว่าอาการของพวกข้า พวกท่านกินยาตามเทียบยาที่ข้าให้ไปก่อน อย่างน้อยจะช่วยประทังอาการระหว่างที่ข้ากลับไปปรุงยา อีกอย่าง พวกท่านจะต้องแยกใช้ผ้าเช็ดหน้า ถ้วยชา และสิ่งของอื่นๆจากผู้อื่น ทางที่ดีสัมผัสผู้คนให้น้อยลง โดยเฉพาะการสัมผัสร่างกาย อดทนรอยาจากข้าแล้วกัน รันเหยียนกำชับอย่างจริงจัง เหยียนเหนียงอดชำเลืองมองรันเหยียนไม่ได้ นางพอจะเดาฐานะของรันเหยียนได้ กุลสตรีตระกูลสูง ทราบข่าวว่าที่สามีมักจะมาเที่ยวหอนางโลม และยังก่อเรื่องใหญ่เข้าอีก กลับยังคงท่าทีสงบเยือกเย็น ช่างหาได้ยากเสียจริง เหยียนเหนียงปรบมือสองที พลันมีบ่าวยกถาดเข้ามาวางบนโต๊ะ นี่คือเงินแท่งละ5 ตำลึง ทั้งหมด50 ตำลึง เป็นส่วนที่จ่ายก่อน หากข้ารอดชีวิตจะให้ข้าตอบแทนมากกว่านี้แน่นอน เหยียนเหนียงเปิดผ้าไหมแดงที่คลุมถาดออก เผยให้เห็นแท่งเงิน10 แท่งขนาดเท่าๆกัน รันเหยียนอยากได้มากกว่านี้ แต่เธอรักษากฎเสมอมา ข้าบอกแล้วว่าข้ารักษาคนละ20 ตำลึง จ่ายก่อนครึ่งหนึ่ง จ่ายทีหลังอีกครึ่งหนึ่ง ครานี้ข้ารักษาผู้ป่วย3 คน จึงขอเก็บเพียง30 ตำลึง หวันวี่ เก็บเงิน หวันวี่ยังนึกถึงเรื่องคุณชายฉินสี่ จึงไม่มีแก่ใจคิดถึงเรื่องเงิน รันเหยียนสั่งให้เก็บ30 ตำลึง นางจึงหยิบแท่งเงินบนถาดมา6 แท่ง เช่นนั้นข้าขอตัวก่อน หากมีอาการผิดปกติ ส่งคนไปตามข้าได้ที่หมู่บ้านสกุลโจ รันเหยียนเอ่ยพลางยืนขึ้น เหยียนเหนียง หงซิ่ง และคนอื่นๆ เดินไปส่งรันเหยียนที่ประตูหลัง แล้วสั่งให้บ่าวนำทางออกจากตรอกไป จากนั้นจึงเดินกลับมา หลังบ่าวคนนั้นจากไปหวั่นวี่อดไม่ได้จึงรีบเอ่ย คุณหนู คุณชายฉินสี่ฆ่าคน ซ้ำยังสำมะเลเทเมา ทั้งยังไม่รู้ว่าจะติดโรคร้ายหรือไม่ เหตุใดนายท่านจึงเอาชีวิตคุณหนูไปฝากไว้กับคนอย่างนี้ได้ ดูเหตุการณ์ไปก่อนแล้วกัน ไม่แน่ว่าอาเยอาจยังไม่ทราบเรื่องนี้ ถึงอย่างไรฐานะตระกูลเขาก็ไม่เลวนัก รันเหยียนมีความทรงจำของเจ้าของร่างเดิมอยู่ ครั้นพูดถึงอาเยจึงรู้สึกอุ่นใจ อาเยคือคำเรียกบิดาในยุคราชวงศ์ถัง รันเหยียนคิดว่าเจ้าของร่างเดิมอาจมีความสัมพันธ์ค่อนข้างดีกับบิดา ที่คุณหนูพูดมาก็ถูก นายท่านยังคงรักคุณหนู ยามนี้ร่างกายคุณหนูก็หายดีแล้ว กลับบ้านดีกว่าเจ้าค่ะ หวั่นวี่จับแขนรันเหยียนด้วยสีหน้าร้อนรน ถึงอย่างไรย่อมดีกว่าให้ผู้อื่นบงการอย่างในตอนนี้ กลับไปแม่เลี้ยงจะไม่มายุ่งเรื่องการแต่งงานของข้าหรือ รันเหยียนเชื่อการพึ่งตัวเองมาตลอด อีกอย่างถ้าบิดาให้ความสำคัญกับเธอจริง มีหรือจะยอมส่งเธอมายังบ้านในชนบทตามที่แม่เลี้ยงบงการ รันเหยียนตบมือหวั่นวี่เบาๆ เชื่อข้าเถอะ ข้าอาศัยอยู่ในบ้านชนบทแห่งนี้ ยังออกมาหาเงินได้บ้าง หากกลับไปด้วยสภาพยากจนข้นแค้น ก็จะถูกแม่เลี้ยงบงการอีก และข้าก็ไม่อยากเรียกนางว่าท่านแม่ด้วย หวั่นวี่มัวแต่พะวงเรื่องการแต่งงานของรันเหยียน จนลืมไปว่าที่พวกนางออกมาครานี้หาเงินได้ถึง30ตำลึง หากประหยัดสักหน่อยพอจะใช้จ่ายได้ถึง2 ปี คุณหนู หวั่นวี่คลำเงินในกระเป๋าแขนเสื้ออยากพูดแต่ยั้งปากไว้ เจ้าคงอยากถามว่าข้ารู้วิชาแพทย์ได้อย่างไร รันเหยียนเตรียมข้อแก้ตัวไว้แล้ว รอเพียงหวั่นวี่ถาม ที่จริงข้าก็ไม่รู้วิชาแพทย์ เพียงแต่มีคนมาบอกวิธีรักษาในความฝัน รันเหยียนมองท่าทางอ้าปากของหวั่นวี่พลางขยับเข้าไปกระซิบ มิเช่นนั้นพอพวกเราเข้าเมืองมาจะเผอิญเจอผู้ป่วยได้อย่างไร ทั้งยังได้เงิน30ตำลึงมาง่ายดายถึงเพียงนี้ด้วย เหตุการณ์เหล่านี้ล้วนเป็นเหตุบังเอิญ ทว่ารันเหยียนจงใจพูดจนหวั่นวี่เชื่อว่าเป็นลิขิตสวรรค์ นางจึงเอ่ยอย่างตื่นเต้น สวรรค์เมตตาคุณหนูแล้ว พวกเราไม่ต้องกังวลเรื่องการแต่งงานกับคุณชายฉินสี่แล้วใช่หรือไม่เจ้าคะ สวรรค์ไม่เคยเข้าข้างผู้ใด แม่เลี้ยงรังแกข้าสวรรค์จึงสงสาร แต่ทุกเรื่องราวจะพึ่งสวรรค์อย่างเดียวไม่ได้ เรื่องคุณชายฉินสี่ยังไม่ได้ชี้ขาด ลองสืบข่าวคราวให้แน่ชัดก่อนค่อยว่ากัน รันเหยียนเองก็ไม่ค่อยแน่ใจ เธอเพิ่งมาถึงยุคราชวงศ์ถัง จู่ๆก็ต้องมาประสบเรื่องราวเช่นนี้ จึงไม่รู้ว่าจะเริ่มจัดการอย่างไร เธอชะงักไปชั่วครู่ก่อนเอ่ยปากอีก พวกเราเดินสืบข่าวคราวเรื่องนี้ดูก่อน แล้วค่อยกลับไปปรึกษาสิงเหนียง กว่าพวกนางจะเดินไปถึงถนนหลักก็เกือบเที่ยงวัน จึงมองหาเหลาสุราวางแผนซื้อของใช้ที่จำเป็นหลังกินอาหารกลางวันแล้วค่อยกลับเรือน เหลาสุราชื่อหย่าหลันเซ่อ แปลว่าเรือนกล้วยไม้งาม ช่างเปี่ยมความหมายของบทกวี กว้าง3ห้อง สูง2ชั้น ฝาผนังสีขาวกระเบื้องสีดำ ชายคาเรือนสร้างแบบโตกง ประตูทำด้วยไม้มะเกลือสลักลายดอกกล้วยไม้ ช่างสอดคล้องกับชื่อยิ่งนัก ธงเหลาสุราโบกสะบัดอยู่นอกหน้าต่างชั้นสอง อักษรหย่าหลันเซ่อ เข้มแข็งทรงพลัง ละไม้ลายมือของต้าหวัง หรือหวังซื่อจี นักพู่กันจีนเลื่องชื่อในประวัติศาสตร์จีน ทำให้เหลาสุราดูอลังการยิ่งขึ้น ตามตำนานเล่าขาน จักรพรรดิไท่จงยกย่องลายมือของหวังซือจี ผู้คนมากมายจึงเลียนแบบลายมือของเขา ชาวบ้านทั่วไปก็ได้รับอิทธิพลสูง จึงเป็นที่นิยมกันไปทั่ว ครั้นเดินเข้ามาในเหลาสุรา พลันมีเสี่ยวเอ้อมาต้อนรับ คุณหนูทั้งสอง เชิญด้านนี้ขอรับ เสี่ยวเอ้อตาแหลม พิจารณาการแต่งกายของรันเหยียนและหวั่นวี่คร่าวๆ คาดว่าพวกนางคงไม่ต้องการห้องส่วนตัว จึงเดินนำไปยังโต๊ะข้างหน้าต่างชั้นล่าง ที่ตรงนี้ถูกบันไดบังไว้พอดี ยามเดินเข้ามาจากภายนอกจึงมองไม่เห็น เงียบสงบนักขอรับ คุณหนู พวกเราไปนั่งในห้องส่วนตัวเถอะ หวั่นวี่ออกจะสงสารรันเหยียน เป็นถึงสตรีมีตระกูลไม่ควรเปิดเผยหน้าตาเช่นนี้เลย พอเดินไปด้านใน มุมนี้มีโต๊ะเพียง3ตัวดังคาด มีคนนั่งไปแล้ว2ล้วนแต่งกายเช่นบัณฑิต รันเหยียนรู้สึกพึงพอใจ ไม่ต้องเปลืองเงินไปนั่งในห้องส่วนตัว ที่ตรงนี้ดีมาก นั่งตรงนี้กันเถอะ รันเหยียนไม่รอให้หวั่นวี่เอ่ยปาก พลันคุกเข่านั่งลง หวั่นวี่จึงต้องนั่งลงตาม คุณหนูทั้งสอง รายการอาหารเขียนอยู่บนฝาผนัง ลองดูว่าอยากสั่งอะไรขอรับ เสี่ยวเอ้อกล่าว รันเหยียนมองบนฝาผนังผ่านหมวกคลุมหน้า มีแผ่นไม้ไผ่เขียนรายชื่ออาหาร สุราและเครื่องดื่มมากมาย จึงสั่งน้ำบ๊วยดำมา2ถ้วยก่อน แล้วให้หวันวี่สั่งอาหาร2-3อย่าง เสี่ยวเอ้อเพิ่งจากไปไม่นาน พลันมีเสียงหัวเราะอ่อนหวานดังมาจากชั้นสองเป็นระยะระยะ พร้อมทั้งเสียงเครื่องสาย ทำให้บัณฑิตโต๊ะข้างกัน2-3คนเงยหน้ามอง เป็นงานชุมนุมหย่าหลัน เหล่าหญิงงามมากความสามารถในเมือง8 ใน 10มาอยู่ชั้นบน หากมีสักนางยอมเหลือบแลมา บัณฑิตชุดขาวแหงนหน้าดื่มสุรารวดเดียวหมด จุปากแล้วกล่าว นับว่าไม่เสียชาติเกิด เชิงอัด 1. ซื่อสื่อเป็นตำแหน่งขุนนางในสมัยโบราณ รับผิดชอบการตรวจสอบพฤติกรรมของขุนนางระดับนายอำเภอ เชิงอัดที่2 การสร้างแบบโต่กง เป็นการสร้างชายคาแบบจีนโบราณ โดยการนำคานเล็กๆหลายชิ้นมาประกอบซ้อนกัน และมีลักษณะชายคายื่นยาวออกมา จบแล้วสำหรับบทนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังจนจบ แล้วพบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ